ปัญหาการกระจายรายได้ไม่เท่าเทียม ความหมายของปัญหา หมายถึงสภาวะที่ทรัพยากรหรือรายได้ในสังคมกระจายอย่างไม่สมดุล หรือไม่เป็นธรรมระหว่างกลุ่มคนหรือพื้นที่ต่างๆ โดยที่บางกลุ่มคนได้รับส่วนแบ่งรายได้มากเกินไป ในขณะที่อีกกลุ่มได้รับน้อยจนไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตและพัฒนาคุณภาพชีวิต
สาเหตุของปัญหา ความไม่เท่าเทียมทางโครงสร้างเศรษฐกิจ เน้นการแข่งขันสูง เอื้อประโยชน์ต่อกลุ่มทุนใหญ่ การกระจุกตัวของทรัพยากรและที่ดิน ทรัพยากรธรรมชาติ ส่วนใหญ่อยู่ในมือของกลุ่มคนรายได้สูง ความไม่เท่าเทียมทางการศึกษา ระบบการศึกษาที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน
การขาดนโยบายรัฐที่เหมาะสม นโยบายการคลังที่ไม่สนับสนุนการลดความเหลื่อมล้ำ เช่น โครงสร้างภาษีที่ไม่ก้าวหน้า ปัจจัยทางสังคมและการเมือง การคอร์รัปชันในระบบบริหารของรัฐ ส่งผลให้ทรัพยากรถูกกระจายไปยังกลุ่มที่มีอำนาจ ผลกระทบ ผลกระทบทางเศรษฐกิจ การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ไม่ยั่งยืน การขยายตัวของความยากจน ลดโอกาสพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ผลกระทบทางสังคม ความไม่สงบในสังคม ลดความสามัคคีในชุมชน อาชญากรรมเพิ่มขึ้น ผลกระทบต่อสุขภาพและคุณภาพชีวิต ความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพ ลดคุณภาพชีวิต ผลกระทบต่อความเท่าเทียมในโอกาส การส่งผลความยากจน ลดโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากร
อาชีพที่มีผลกระทบ แรงงานในภาคการเกษตร เกษตรกรปลูกข้าว ชาวประมงพื้นบ้าน แรงงานรายวันและรับจ้างทั่วไป คนงานก่อสร้าง แรงงานเก็บผลผลิตในสวน พนักงานในอุตสาหกรรมบริการ พนักงานเสิร์ฟ พนักงานร้านสะดวกซื้อ ผู้ประกอบอาชีพอิสระขนาดเล็ก พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอย คนขับรถแท็กซี่ หรือรถจักรยานยนต์รับจ้าง
กลุ่มผู้ผลิตรายย่อย ช่างฝีมือในชนบท ผู้ปลูกผักหรือผลไม้รายย่อย พนักงานในธุรกิจขนาดเล็ก พนักงานร้านขายของชำในชุมชน คนงานในโรงงานขนาดเล็ก อาชีพในพื้นที่ห่างไกลหรือชายขอบ ครูในพื้นที่ชนบท แรงงานในพื้นที่ชายแดน
แนวทางการแก้ไขปัญหา การปฏิรูปภาษี จัดเก็บภาษีที่ดินแบบก้าวหน้า ลดภาษีสำหรับผู้ประกอบการรายย่อย
การพัฒนาสวัสดิการสังคม เงินช่วยเหลือเกษตรกร กองทุนบำนาญแรงงานนอกระบบ
การส่งเสริมอาชีพและทักษะ จัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมในชุมชน การฝึกทักษะดิจิทัล การสร้างงานในชนบท พัฒนาโครงการการท่องเที่ยวเชิงชุมชน ส่งเสริมอุตสาหกรรมการแปรรูปสินค้าเกษตร การกระจายอำนาจการบริหาร เพิ่มงบประมาณท้องถิ่น ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน